เอิร์น จิรวรรณ อดีตนักร้องสาวอวดบ้านหลังใหม่ ยิ่งใหญ่อลังการเห็นแล้วอึ้ง แฟนๆ ยุค เก้าสิบ คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับอดีตนักร้องสาวเอิร์น จิรวรรณ เตชะหรูวิจิตร เจ้าของเพลงดังหลายต่อหลายเพลง ซึ่งตอนนี้ผันตัวไปเป็นผู้บริหารโรงเรียนแห่งหนึ่ง ชีวิตหรูหราสวยและรวยมากครบสูตร อย่างล่าสุดเจ้าตัวได้เผยภาพบ้านหลังใหม่ ที่กำลังทำการก่อสร้างบอกได้เลยว่าเรียกว่าบ้านไม่พอเขาเรียกว่าคฤหาสน์ โดยเอิร์นได้โพสต์ภาพมุมสูงคฤหาสน์หลังใหม่ ที่กำลังอยู่ในช่วงการก่อสร้าง ความอลังการงานสร้างจัดเต็มบนพื้นที่ ที่หลายคนเห็นก็ต้องอึ้ง พร้อมกับข้อความว่าช่วยคุมการก่อสร้างไม่ง่ายเลย Coming soon หรือเปล่าอีกปีหนึ่งค่ะ งานนี้เพื่อนๆและชาวโซเชียลแห่เข้าไปคอมเมนต์ความอลังการกันยกใหญ่ อาทิ บ้านหรือโรงเรียนคะน้องเอิร์นยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างสุดๆค่ะ สวยงามและใหญ่มาก และอีกมากมาย นี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเสร็จแล้วคงอลังการมากๆแน่สาวเอิร์นขอขอบคุณภาพเอิร์นจิรวรรณภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ